ถ้าจะอยู่คอนโดอีก สองถึงสาม ปี ซื้ออยู่แล้วขายหลังตอนออกหรือเช่าอยู่ดีครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ชัวร์แบบแบบเราเราไม่อยากจะเสี่ยงเรื่องของแบบว่าติดมือหรือเลือกไม่ดีหรือภาระอะไรเงี้ยชอบชิลๆสบายๆเนี่ยไม่อยากจะมาคิดเยอะ ผมว่าเช่าก็ไม่เลวนะ
แต่บางครั้งความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลน่ะจะมี อ่า เขาเรียกว่า factor ในการตัดสินใจเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะอยู่เองแล้วจะปล่อยเช่าหรือขายในอนาคต ให้หาเหตุผลในการลงทุนเป็นหลัก สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าจะอยู่คอนโดอีก สองถึงสาม ปี ซื้ออยู่แล้วขายหลังตอนออกหรือเช่าอยู่ดีครับ ส่วนตัวผมผมว่าอันนี้อันนี้นะส่วนตัวผมนะ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้เอ่อคือการซื้อเนี่ยหนึ่งคือถ้าซื้อได้ดี happy เลยนะครับถ้าซื้อแล้วเป็นของที่ดีได้ได้อยู่ฟรีสามปี
ค่ะ
ขายทำกำไรราคาได้ หรือแบบอาจจะเท่าทุนก็ได้ หรือว่าแบบโอเคก็ได้อย่างเงี้ยถือว่าอันนี้ในเกณฑ์ที่คุณซื้อของที่โอเคนะ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าคุณแจ็คพอตซื้อของที่ไม่ดี โอ้โห อันนี้นี่ต้องยอมรับเลย
ติดมือ
ติดมือนะครับ แถมจะเป็นภาระจริงๆ การซื้ออสังหาชิ้นหนึ่งนี้มีภาระนะครับ เช่นค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ ซ่อมแซมอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยเออลืมคิดว่าเอออสังหาต้องซ่อมด้วยเหรอโอ้ซ่อมดีครับ ซ่อมเยอะด้วยนะครับ จะออกทีจะ renovate จะอะไรเงี้ยบางครั้งมันคนที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะรู้สึกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับอาจจะชอบเช่ามากกว่า ดังนั้นผมคิดว่าถ้าไม่ชัวร์แบบแบบเราเราไม่อยากจะเสี่ยงเรื่องของแบบว่าติดมือหรือเลือกไม่ดีหรือภาระอะไรเงี้ยชอบชิลๆสบายๆเนี่ยไม่อยากจะมาคิดเยอะ ผมว่าเช่าก็ไม่เลวนะส่วนตัวผมนะครับ แต่ถ้าเอ้ยเราเป็นคนละเอียดมากมากพอที่อยากจะลองเสี่ยงดู แต่สุดท้ายคุณก็ต้องทำการบ้านนะ
อืม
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 ไม่ว่าคุณจะเช่าเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่เอง ไม่ว่าคุณจะจะแบบว่ารอขายเนี่ย แต่การทำการบ้านในการซื้อที่ซื้อของที่ดีอ่ะต้องทำอย่างหนักอยู่อยู่ดีเหมือนกัน บางเช่าอ่ะทำบ้านน้อยกว่าได้ แต่ถ้าซื้ออ่ะผมเชิญชวนต่อให้ยังอยู่เองนะคุณต้องทำบ้านให้หนักเหมือนที่คุณซื้อลงทุนเลยนะครับเสริมประมาณนั้นดีกว่าครับ
อืม ค่ะ ก็สำหรับจิ๊บนะ ถ้าจิ๊บมองคือปัญหาเนี้ยเจอเกือบทุกเคสที่แบบอยากจะซื้ออยู่เองหรือจะลงทุน แล้วก็อนาคตลงทุน แต่เชื่อไหมคะว่าเหตุผลในการอยู่เองกับเหตุผลในการลงทุนเวลาเราไปดูอสังหามักจะไม่เหมือนกัน คือบางคนจะคิดว่าเราชอบคอนโดนี้ ผู้เช่าก็ต้องชอบด้วย คนอื่นต้องชอบด้วย
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้เสมอไปขนาดนั้น แต่ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะว่า เฮ้ย อาหารการกินสะดวก อยู่สบาย อะไรอย่างเงี้ย โอเค มันใช่ แต่บางครั้งความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลน่ะจะมี อ่า เขาเรียกว่า factor ในการตัดสินใจเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะอยู่เองแล้วจะปล่อยเช่าหรือขายในอนาคต ให้หาเหตุผลในการลงทุนเป็นหลัก อาจจะไม่ถูกใจในการอยู่เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น บางคนบอกว่าไม่ชอบคอนโดพลุกพล่านเลย ชอบคอนโด Low Rise แต่อยากปล่อยเช่าแล้วขายต่อเร็วๆ ซึ่งตลาด Low Rise ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ซื้อแล้วอยู่เองนานๆอะนะคะ มันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะแบบเปลี่ยนมือได้เร็วขนาดนั้น ก็ต้องดูเหตุผลนี้ประกอบด้วย หรือบางครั้งถ้าไม่แน่ใจจริงๆ จิ๊บว่าการเช่าก็ไม่เลว เพราะว่ามันไม่ติดมือก็จ่ายค่าเช่าไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราพร้อมในการซื้อเนี่ย ค่อยกลับมาซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ